สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน เงียบเหงาพี่น้องกลับมาบ้านกะ ถ้าแม่อยู่ผู้เดียวมื้อนี้ อันแม่น้องนายหลักขึ้นโคก ไปหากินหาอยู่พี่น้อง ไปหาขุดจิหล่อจีนายมากิน ฝนบ่เศร้าแล้วก็เออฝนเศร้าแล้วก็แห้งทางกะ ตอนนี้ไปหานำหาตัวป่วนก่อน ไปนำหามาเดี่ยวพี่น้อง จะสิไปหลินทางใด โอ้เห็นใบกะเพราเลย อยากกินอันอันน่ะปลาหมึกเด้ เห็ดผัดกะเพราปลาหมึกกินเด้ หุงข้าวโอ้ยว่ามาและอยากเด้บัดนี้ หิวข้าวขึ้นมาทันทีเลย หักปลาหมึกก็จักอยู่ใส่ เงินที่ซื้อปลาหมึกก็ยัง ถ้าเงินเดือนตาจ่อยออก ขอกินผัดกะเพราดอกวันเกิดนี่ ขอกินผัดกะเพราน้ำตาจ่อยก่อน ผัดกะเพราปลาหมึก ฉันกับขวบปลาหมึกก็ได้ เข้ามามือหนาสิเก็บใบกะเพราไว้ไว้ หลักน้ำปลาเมานี่แหละปลาเมาบ่อยู่แล้วไปเฮิงหลาย เออพี่ อยู่กับไผเดียว เดียว อยู่กับไผ น้องนอนบ่ เออ ป้านำหาอีแม่จมหาอยู่ กระเทินมาแล้วสิย่างรอบ้านให้เบิ่งเด้อพี่น้อง สิย่างรอบ้าน ไปนี่ มานี่กะ เฮือน จันขีดเฮือนยาไหล เฮือนสร้างเฮือนบ่อควันเฮือนน้องปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยนา บ่มีแต่อีหมูเข้ามาลูก ไปซอยได้วะ ไปซอยนี่บ่ โค้งผู้บ่ โค้งเนาะไป กระเทยละสิพายางรอบ้านซะ เฮือนจานคิดนี่ ปานินเพิ่นอยากขายแล้วบ่เนาะ ปิดธุรกิจแล้วบ่ปานินนี่ เออเสียงแต่แต่อยู่แสดงว่ายังอยู่ คือมิดจิลีอยู่ซะดอก อันนี้เฮือนสร้างน้อยพี่น้อง แล้วก็บอกขวัญ อันนั้นเป็นเฮือนแม่ทอง ต่อมานี่เป็นเฮือนอัน ให้บุญมีน้อย ใช้เฮือนบอกขวัญไว้เฮ็ดใหม่ ก็ ตัวนี้เป็นเฮือนเอื้อยจันขีด เฮือนเอื้อยจันคิดแล้วก็ เฮือนปุยนา แล้วก็เฮือนน้องปุยนา เฮือนของน้องนั่นปุยนาพี่น้อง จะเฮือนไผออกไปนะบ้านนะวะ ที่ถามอีแม่ใหม่ ป้าคือมาบวบเขาก็หลายคือกัน ตามหามาเดียวเห็นแล้วก็เลยรอบ้านเลย สิถามอีแม่อยู่เฮือนไผว่าออกไปนี่ คืออยู่เทียงนานี่ อ้าว อันนี้ก็เฮือนเขา เบาเคือม โค้งมานี่พี่น้อง เฮาสิเข้ามาซอยเฮือนแม่ทอง นี่หลายซอยอยู่ได้บ้านนาโมงกะ ออกไปนี่ก็สิเป็นทางลัดไปบ้านศรีสว่าง ออกไปนี่ก็สิเป็นทางลัดไปบ้านศรีสว่าง ลัดไหนาไปเลย ไปนี่โค้งพุ่นก็ซอยเฮือนแม่ยายเหมือน ไปซอยเส้นวัดเลยพี่น้อง มานี่ก็ ออกไปนี่ก็ สุดเบื้องนั้นก็เฮือน อัน แม่ยายมั่ง ตรงไปเลยก็หกสีแม่ยายสี เฮือนหลังนี้บ่มีคนอยู่ บ่ได้ย่างเลาะบ้านแต่งเหิงเลยพี่น้อง อันนี้คือเฮือนแม่ทอง เฮือนอาลิน เฮ็ดอิหยังเนาะ
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยัง
ย่างเลาะบ้าน
หยังเราบ้านบ่น่ะ
เออ
จับตอกไว้มัด
จักตอกแค่หยังหยะ
นั่นอันนี้แหละว่าสิไปตัดมาเฮ็ดตอกก้ามันมาแล้วมันสั่นมันตัดไว้มัดอัน กระบิกกระบ้องไป
เอ
ย่างเลาะบ้านบ่นั่นนี่นะ
อย่างเลาะบ้าน
สบายดี ย่างเลาะบ้าน
เลาะบ้านเบิ้งว่ะบ่ได้เลาะแต่หึงแหละ เออ นะน้ำมนต์ก็เลาะบ้านคือกันบ่น้ำมนต์ ฮะเกือบบุดแดงอีก โอ้ตัวนี้เอาเป็นโมเดิร์นบ่แล้วแปลงเป็นโมเดิร์นบ่อันนี้
ยังคงมันเดิน
เออ เพิ่นปูหัง
มาใช่นะ
รอบ้านยังวะ
อืมสบายดีพี่น้องเราบ้านคือกันนั่นแหละ ถ้าร้านเราบ้าน
<laughs> รอน้ำลาน
อืม
เศร้าและไข่นะ
เศร้าเลย เอาไปหาหมอมือน่ะนะ
เออ เออ
มา มาก็ขึ้นอยู่ยังไข่อยู่ แห้งเต็กทั้งไข่ทั้งขี้
โอ้ยเฮาแหงเต็กเขาจนได้เอาไปปักซองผู้หมู่นะ
บ่
เออออกไปหันบ่เด้งเขาก็หนึ่งเขาแล้วก็พาไปปักซองผู้
มันบ่ลดบ่
โอ้ยขายขึ้นสามสิบแปดผู้มื้อนั้นนะ จนได้ซักยา
บัดไปบัดเขาบัดเว้นชักแห่งเว้นจักยังกินเนาะ
เออไปนั่นนี่ซื่อๆอยู่ยังว่าไข่บ่มียังว่าโอ้ยลอยจะวนกับมาได้มาไผ
อืม อืม มาเองแหละ
มา เออไข่ดอกมาตัวเอง
มาแล้วก็เลิกมาก็มาขี่ชัก
อืม
ไม่เคยเป็นตะเขือ
เพื่อนเพื่อนยาเจน่ะดำมันนี่
มาเป็น
แต่ละซอยละซอย ซอยตัวนี้ก็เน่งไปตัวนี้ก็ลงเฮือนพี่สะใภ้เฮา อันนี้ก็เฮือนแม่ยายพันธุ์ เฮือนพ่อบ้านโสม อดีตพ่อบ้านพี่น้อง อันนี้คือเฮือนแม่ยายพันธุ์อันนี้ เฮือนแม่ยายพันธุ์แล้วก็เฮือน อาติก น้องอาเตียงอ่ะนะ น้องแม่เบาไก่เฮือนหลังนะ ตัวนี้อาพันยาพันตัวนี้ เป็นน้องของอันยาพ่อ เป็นน้องของแม่เบาไก่ อยากพาลุยต้นทางเปื้อนๆอยู่หักบไหวทางเนาะ ขนาดนี้ก็ยังอันนี้ ลุยอยู่ อันนี้ก็เป็นเฮือน อันบ่าวบอยพี่น้อง เออ จะนั่นกระตก อืม ซอยนี่มากะ อันนั้นก็สิเป็นเฮือน ลูกไผ่ยายสี ไปต่อไปข้างเบื้องนั่นก็เฮือนเฮา นี่ก็เฮือนยายมัง เฮือนเจเสเดกเฮือนแม่ยายสีไปหัน พาทัวร์บ้านนาโมงพี่น้อง มานี่ก็วัด ไปอีกซอยนั่น หมูนอนนะหมูกินยายากุมแล้วนอนล่ะ ตัวเย็นเขาเย็นเขาเลยเด้ ยังแต่วัดบัดนี้กะ ติดใจต้นไม้อยู่เฮือนเจสะแดกนี่ ติดใจแห้ง นี่ ต้นอันนี้ ต้นอันนี้ก็งาม สิดักเอาต้นอันนี้เอาไปปลูกก่อน กับตัวนี้พี่น้อง มันเป็นชนิดเดียวกันนั่นแหละตระกูลเดียวกันกับตัวนั้นมันคนละแบบซื่อๆงาม มัก ไปอัน ไปกะอยากซื้ออยากซื้ออยู่ได้ มันหักบ่ค่อยอันได้ไปอันร้านเบียร์ใหม่ปานใด มานี่ก็ร้านสาวแพงพี่น้อง ไปพุ่นกะโค้งพุ่นก็ออกไปพุ่นเลย โค้งอาหารกะทางซอยเฮือนมันยังมีมันยังเหมือน ไปนี่กะเฮือนพ่อบันโสมเฮือนแม่วันนา เนาะเบื้องซ้ายมือเบื้องขวามือนี่ เฮือนสาวแพง เฮือนปาลี ไปหันกับเฮือนสาวสมเจสมทรงแล้วก็เฮือนแม่บอกไก่ แล้วก็เฮือนอัน พ่อคำ ยังบ่ได้เบิดถูกซอยได้พูนซอยใต้พู้นอีก ออกไปทางนั้นก็ทางเส้น ทางเส้นอัน เฮือนเฮาลงไปสุดก็ออกไปบ้านน้อยเลยพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นวัดบ้านนาโมงเด้อพี่น้อง ก็คือสิคุ้นๆดีอยู่ดอกเนาะ เบิ่งอยู่ช่องอื่นก็อย่าลืมมาเบิ่งอยู่ช่องเฮานำเด้อพี่น้อง เลาะบ้านนาโมง โอ้บ่มันเป็นครั้งแรกของคลิปเฮาบ่นี่ ย่างกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละพี่น้อง เอ้าบ่ว่าที่ตื่นเลยลูกเฮา ไปมาเบิ่งก่อน เอ้าอียายอัวมาอีกแล้ว อัวมาอีกแล้วพี่น้อง แม่ใหญ่คำกวน เอ้าอีหมดเข้ามายังสู ว่าบ่เข้ามาคือเข้ามา แม่ใหญ่อ้วกกับแม่ใหญ่สมหมู <laughs>
ไปดีสบายดีพี่น้อง โอ้รถจักรกับบ่ขี่มาอีกเนาะ
ประหยัดน้ำมันบ่ เออเย็นๆมันอยู่ไพ่บ่ล่ะ
ความซี่เยือน
มีหยังอีกเป็นตอกมาน่ะ
ว่าอันเห็ดชิ้นแห้ง
ชิ้นแห้งก็เฮ็ดอีก
เห็ดนั่นนะทำบ่ได้เห็ดอัวเห็ดแต่แห้ง
แน่
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดอัวเฮ็ดแต่ชิ้นแห้ง
อืม
เฮ็ดได้ชิ้นแห้ง
มันห้าสิบบาทคือเก่า
ห้าสิบบาทคือเก่า
อืม แซ่บได้ ห่อใหญ่ๆแต่ว่าเว้า
ได้
ห่อเท่าใด
ได้อันนี้นะคะ
ห้าสิบบาท
เออห้าสิบบาท
มันหักไง
เอาไว้ทงหนึ่งเฮ้ยปิ้งกินนี่
จะยอม อัน อันขั้น อันประคำเอาเป็นนัวลงให้แม่หน่อยเด้อ
อืม
มันเจอหูใหญ่มันรัวลงมันบอกเป็นนัวมันบ่เว้าเรื่องนัวบ่มีผู้ทอ
อืมนัวปฏิโท
หลอกนี่
ที่นะ ที่หล่อหรือที่โม้บ่
อืม
ชิ้นหมูทงห้าสิบบาทคือกัน
อันเบิดนี่ค่ะพี่บาท
บ่แล้วตอกหนึ่งนะห้าสิบบาท
มัดนะ
เออนี่
มื้อใดบ่เฮ็ดอัวเฮ็ดชิ้นแห้งบ่
อืมมันนั่นน่ะก็บ่ทันได้เฮ็ด ยังเมื่อย
อืม มา
เอาหอสมใช่
เอาสม
เอาโลด
จะได้ว่ามีอั่ว
โอ้ย
อีสมผัดอยากอั่ว
อืม
จิตใจอั่ว
ยามันเอออ้วกกับน้ำส้มกับแซ่บคือกันหั่นล่ะ
กินตัวนี้ไปก่อนเนาะ
อืม
ทงห้าสิบบาทบ่
อืมนี่หกห่อหก
ห้าสิบบาท
ห่อบักใหญ่บักใหญ่ นี่ นี่นี่ นี่ใหญ่นี่ตัวนี้เอาตัวนี้มาตัวนี้
เอาตัวเราเลือกค่ะนะแม่
อืม
อืม
สี่สี่ผู้เฮ็ด
เอาว่าตัวหนักหนักหนัก
อืมมันต่างกันอยู่
ผู้หายซองทงผัวทงเดียวก็พอแล้ว
คนลาวเหรอ
ของลาวอ่ะใช่ไหม
อืม
แล้วกินเวิร์ดดอก เอาทง
เอา
ไปบังดู อืมสิกินเลยเด้อสมสิกินเลยเด้อ
เอากินเลยเด้อแบ่งเอาเลยเด้อ
ปิ้งสะก้อนลูก
แบ่งเอาเลยแหละ ปิ้งกิน มึงดูลูกข่อยก็นอน
เอาผู้สิกินก็กินแล้ว
มาหอดเอามาดูเสือซีวีนี่
นี่มันบ่แม่นสิน้อย
หากว่าเมื่อยพร้อมเฮ็ดแล้วบ่
ๆเออเฮ็ด
<laughs>
มันสร้างแล้วก็เฮ็ดให้แน่เฮามาส่งบ่เดียวนี่
โอ้ก็ได้ว่าแกใบตองออกแล้วเห็นโลดถนนยังมีสั่น
แม่น
โอ้ยเฮ็ดกระบาบกันดอกเนาะนะ
<laughs>
เดี๋ยวนะมึงก็
เออ
เอ
ย่ำมึงรู้นี่
อ เออ
อืม
ก็ได้ว่าแกใบตองออกแล้วเห็นโลด
เนาะก็
ซิมดูลับ
ถนน
ธรรมดาเนาะ
นัวคักบ่ฮะโอ้ยข่อยบ่ซิม
อ่ะเนาะ ว่ามันนัวแกมันนัวโพดยังวะ
นัวฮะ
อืมโอเยโอเยมันบนว่าโพดแหละสำหรับข่อยเนี่ย
เขากินนัวได้ไหมใหญ่
เออสู้กินนัวอะไรซะ
อืม
หักแซ่บอยู่บ่ อืม
พอดี
มันบ่ได้น้อย
พอดีแซ่บ
อืม
อืม
จะเฮ็ดมื้อใดนี่นะ
เนี่ยก็คืนนี่แหละ
เฮ้ยพอดีคุยตำบักหุ่งเฮ้ย
เออ อืม
แกะลงตำบักหุ่งคุย
น้ำลายแตกสมติดไผไว้กูอยากเข้า <laughs>
แกะคุยตำบักหุ่ง
เนาะ
ไปเห็นใบกะเพราอันเอื้อเมาก็คิดอยากผัดกะเพราปลาหมึก
อืม
พอดีอัน
อืมพอดีแซ่บ
อืม
มันบ่ได้ห่อน้อยปานใดเห็ด
น้ำลายแตกเลย
อืม
น่ะใหญ่อยู่
เออสมมาพระ
โยนลงตำบักหุ่ง
คันว่าเพื่อนว่าอันนั้นแล้วก็ตื้มอยู่
ควร อืม
เฮาบ่เฮาเฮ็ดเองมันก็ไคกว่าอัน่ตลาดใด
ดอกยังมีตื้มอยู อืมบัดนี้เฮา
อัวอ้วนอัวเจ้านี่ก็ปิ้งเนี่ยบ่ได้มันเนาะ
ก็บ่แหละ
สุมาเห็นบ่ซอจะบ่มากินอัวนะปิ้งเลยมันเจยทิ่มจนเบิด
อันนี้บ่
เออเลยกุลงอันช่วงข่อยปิ้งใช่แต่เก่าเขาจังบ่ได้เคยซื้ออั่วจักเทื่อน่ะ
บ่บ่บ่ อันนี้ปิ้งแบบมันเล็กน้อยเลย ปิ้งแหมอันเนี้ยปิ้งแหมกินแซ่บติดยังติดอยู่ เออติดไผไว้ปิ้งเฮาสมกินข้าว
เพิ่นน่ะ
อืมพี่น้องหอมเด้ หอมเด้หอมเด้เป็นตาแซ่บ สิได้อำลาพระจากเด้อเด้อพอๆกันคลิปใหม่ปิ้งสามห่อพอได้นะ พวมหิว พอกันคลิปใหม่เด้อจ้า แม่ใหญ่เพิ่นว่า อันบ่ได้เฮ็ดอั่วขาย เก็บแห้งไว้รับออเดอร์อันงานใหญ่ว่าซั่นป้าโธ่ <laughs> พบพอกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังรับชม คลิปนี้คือพาเลาะบ้านนาโมงแล้วก็ ต่อด้วยแม่ใหญ่มาขายห่อส้มพี่น้องเฮาก็สิปิ้งกินแซ่บๆเบิ่งจักบาท ไปเลยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจ้า